สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องท่องทั่วทิศ with Win TV นะครับ คลิปที่แล้วนะครับ ผมพาทุกท่านไปตะลุยชิมร้านอร่อยในโคราชใน episode หนึ่งกันไปแล้วนะครับ
ติ่มซำที่นี่ก็มีให้เลือกหลากหลาย
เป็ดย่างครับ
โดยทุกท่านสามารถรับชมคลิปใน episode หนึ่งได้จากลิงก์นี้เลยครับ สำหรับ episode นี้นะครับ จะเป็น episode สองนะครับ ไปดูกันว่าร้านใน episode ที่สองเนี่ยจะมีร้านอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ ก่อนจะไปชม episode สองในคลิปนี้นะครับ ฝากทุกท่านกด Subscribe ช่องนี้ด้วยนะครับ เพื่อที่ให้ช่องนี้ได้เป็นข้อมูลดีๆให้กับทุกท่านต่อไปครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมตะลุยชิมโคราชใน episode สองกันเลยนะครับ ไปกันเลยครับ
เริ่มกันด้วยร้านหมวยสอนครับ เป็นร้านอาหารเช้าชื่อดังของเมืองโคราชเลยนะครับ สำหรับร้านหมวยสอนนี้ตั้งอยู่ณบริเวณถนนสุรนารีนะครับ ใจกลางเมืองโคราช มีเมนูของทางร้านครับ ทุกท่านสามารถกด pause แล้วก็ดูเมนูได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ที่ผมไปผมสั่งเปาะเปี๊ยะสดครับ หน้าตาเป็นแบบนี้เลยครับ จากที่ทานนะครับ ต้องบอกว่าเป็นเปาะเปี๊ยะสดที่แป้งเหนียวนุ่มและรสชาติดีทีเดียวเลยครับ อย่างต่อมาครับ ขนมปังยวนสังขยาครับ เป็นขนมปังร้อนๆกรอบๆที่ทางร้านเสิร์ฟมาพร้อมกับสังขยานะครับ นี่ครับสังขยาน่าจะไส้ไข่นะครับ ครับเวลาทานนี่ครับนี่ครับต้องจิ้มกับสังขยาแบบนี้ครับ ความกลมกล่อมของสังขยานะครับ บวกกับขนมปังกรอบๆร้อนๆนี่มันฟินดีจริงๆเลยครับ อย่างต่อมาครับ เป็นอย่างที่พลาดไม่ได้เลยนะครับ ถ้ามาร้านนี้ครับ ขนมปังยวนนะครับ โดยไส้ของขนมปังยวนที่นี่นะครับ ข้างในก็จะเป็นประมาณ กุนเชียงนะครับกับหมูยอนะครับ แต่ว่าที่เป็นเอกลักษณ์ของร้านนี้เลยผมยกให้ความกรอบนะครับ คือมันกรอบแบบ กำลังดีเลยครับเวลา ได้ชิมนะครับเป็นขนมปังที่ อร่อยร้านหนึ่งที่เคยกินมาเลยนะครับสำหรับ ขนมปังยวนร้านหมวยสอนแห่งนี้ สำหรับถ้าท่านใดอยากมากินข้าวที่ร้านนี้นะครับทางร้านก็มีเป็นต้มเลือดหมูนะครับไว้คอยให้บริการครับ ทานอาหารเช้าเสร็จเราก็มาต่อกันที่คาเฟ่น่ารักน่ารัก บรรยากาศดีครับกับร้านเขมจิตร้านเขมจิตนี้ตั้งอยู่ ใกล้ๆกับเซ็นทรัลโคราชนะครับโซนโซนนั้น การตกแต่งของร้านครับเน้นโทนสีขาวๆนะครับสำหรับด้านนอก ตอนผมไปเนี่ยผมประทับใจการตกแต่งและการออกแบบ ของร้านนี้มากเลยครับ สวยงามจริงๆด้านในให้ความรู้สึกแบบอบอุ่นอบอุ่นนะครับ ตกแต่งได้น่ารักสวยงามและลงตัวมากเลยครับ นี่นะครับอีกมุมหนึ่งของร้านเขมจิตครับ
ร้านบรรยากาศดีครับ นั่งสบาย
วันนี้ที่ผมไปนะครับผม ลองชิมไอศครีมชาเขียวนะครับของทางร้านครับ หน้าตาเป็นแบบนี้เลยครับ
ไอศครีมนุ่มนวลหวานละมุน ชาเขียวเข้มข้น ถึงใจจริงๆครับ
หลังจากทานเสร็จนะครับเราก็มาเปลี่ยนบรรยากาศกันหน่อยครับมาเดินเล่นแถวแถวย่านเทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด นะครับให้อาหารย่อยกันหน่อยครับ สำหรับวันนี้ผมจะพาทุกท่านไปชม หอชมเมืองของโคราชนะครับ มีป้ายให้ข้อมูล เปรียบเทียบระดับความสูงของหอชมเมืองโคราชครับ นี่ครับ ลำดับที่สองจากด้านซ้ายนะครับนี่คือหอชมเมืองของโคราชครับ นี่ครับพอถึงข้างบนนะครับ ก็จะพบกับทัศนียภาพ ในแบบสามร้อยหกสิบองศาของเมืองโคราชเลยครับ ปิดท้ายคลิปนี้ครับโดยร้านอาหาร พื้นเมืองอร่อยอร่อยร้านหนึ่งของเมืองโคราชครับกับร้านไก่ย่างในเมืองนะครับ สำหรับที่ผมไปวันนี้นะครับสั่ง เมนูเสือร้องไห้ ผัดหมี่โคราช ส้มตำข้าวโพด ส้มตำไทย และตับหวานครับ รสชาติแต่ละอย่างจะเป็นยังไง ติดตามชมเลยครับ
ตำข้าวโพดครับ เป็นตำข้าวโพดที่รสชาติเข้มข้นดีมากเลยครับ ได้ความเค็มจากไข่เค็มนะฮะก็ ออกหวานหน่อย เปรี้ยวนิดๆครับ แต่โดยรวมก็เข้มข้นดีครับ เสือร้องไห้มีเดียมแรครับ ร้องไห้ที่เนี่ยครับไม่แข็งไปไม่เหนียวไป นุ่ม นุ่มโอเค ของความเป็นเสือร้องไห้นะแล้วก็ไม่เหนียวมาก เค็มตามธรรมชาติของ เนื้อครับเสือร้องไห้ที่ให้อารมณ์ประมาณเนื้อย่างเลยครับ ไม่ค่อยเหนียว นุ่มกำลังดี เคี้ยวง่ายกินง่ายฮะ ตับหวานครับตับหวาน ของข้าวคั่วค่อนข้าง โดดมาเลยอะครับ ตับก็ถือว่าโอเคมาตรฐาน ระดับความนุ่มระดับอะไร แต่โดยรวมมันค่อนข้างออก เผ็ดเผ็ดขมขมหน่อยผมว่าความกลมกล่อมอันนี้อาจจะน้อยไปนิดนึง เดี๋ยวจะลองชิมผัดหมี่โคราชนะครับของร้าน โคราชรสชาติผัดหมี่ที่เนี่ยครับผมว่ามันจะแบบรสชาติเรียบๆไม่ค่อยมีรสชาติอะไรมากอาจจะเพราะว่าเขาไม่ได้ใส่เครื่องปรุงมา แต่พอกินไปอ่ะมันจะ มีความเค็มโดดมานิดนึงนิดนึงนะครับถามว่าอร่อยไหมก็ผมว่าก็โอเคถือว่ามาตรฐาน ส้มตำไทยครับ เข้มข้นกลมกล่อมแบบ เค็มนำนิดๆอืมเป็นส้มตำที่ออก เค็มโดดนิดนึงแต่ว่าภาพรวมโอเค
ครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับตะลุยชิมร้านอร่อยโคราชใน episode ที่สองนี้ครับถ้าท่านชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์หรือกด Subscribe ช่องท่องทั่วทิศ with Win TV ด้วยนะครับ หรือว่าถ้าท่านใดมีข้อคิดเห็นให้ทางผมแก้ไขประการใดก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ คลิปต่อไปผมจะไปตะลุยชิมร้านอร่อยโคราชที่ไหนอีก อย่าลืมติดตามชมนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ